อะไรวะ
ฮะโอเลกอนห้องครัว
อ่า
ไอเอฟมันเขียนห้องครัวตรงตัวเลยปะวะ
ห้องครัว
เหรอ
ที่เป็น secure area ป่ะ
ฮอตเต็ด
เออ
โฮสเตส
เหมือนเดิม
ฮอสเตส
อืมไส้กรอก
ฮอทดอก
ไส้อั่ว
ไอ้คนเหงาทำไมมันรออย่างนี้
เกาะกระดูก
แต่ผมไป
ขอทำเป็นเปิดรูได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวแปะเลนซอสคืนทีหลัง <laughs> หลอกแป้งกันหน่อย
โดนไปไหนวะ
เอ้าแม่งวาร์ป โดนเข้า
อ้าว ทะลุตรงนี้แล้วเนี่ย
โดนพัง เดี๋ยวผมปิดคืนที่หลังเดี๋ยวปิดคืนที่หลัง ไม่มีอะไร หลอกเฉย
ซีซั่น3กำลังมาเกอร์
เรื่อง
ดาแมชิ
อ๋อเฮ้ย
สนุก
แน่นอนอยู่แล้วเรื่องเนี้ยบอกเลย
สนุกมาก
กำลังผมชอบนะเรื่องนี้สนุกดีเหมือนกับค่อยๆโตพระเอกค่อยๆโต
อะไรโต
ควย
เออควรก็ได้
จบไหม
ควยดีกว่าพี่
เออหำมันสุภาพไปแบบเกอร์ไม่ควรจะใช้คำนี้เลยผมขอโทษ
ใช่เพราะเกอร์หัวควย
เออ ไอ้นี่มันกำลังไปเจอไอ้นี่ฮะ กำลังไปเจอปีศาจที่บอกเป็นนั่นฮะ
นิยายมัน10กว่าเล่มแล้วจะ20เล่มแล้วนะ
น้องอ่านเหรอ
ไม่ผมกะอยากอ่านอยู่นะ
อันนี้มาอันนี้มาอันนี้มา
เพราะว่าการ์ตูนมันไม่ค่อยยืดเยื้อนะผมว่ามันไปไวดี
มันสนุกเนอะ
ผมชอบเอ้ยนี่ตรงนี้มา
หมอยใครอะ ไอ้ลวดใครลวดใคร
ก็ระวังทางนี้นะ
เข้าใจ
ไปไหนวะ
เอ้ยไม่ใช่พี่ท็อปนี่หว่าไอ้สัตว์
เฮ้ย เสียง
บันไดพี่ท็อป
เออ
มันยิงทะลุไอ้ที่นี่ปะวะ
ยิงข้างบนเล่น
แม็กเบียตายแล้วนะแม็กเบียตายละ
ไม่โดนหรอก
ตุ๋ยได้แล้วหลบเว้ยย้าย
ติดเก้าอี้ อยู่นู่น
โอ้แล้วปืนกูเยี่ยมเลย
ขอเปลี่ยนทิศนะ
บันไดนู้น นี่บันไดนี้
โอ้โห
โอ้ก็ไม่พ้นเกอร์
ไม่โดนหัว มันก็ไม่ได้เล่นนานแล้วที่ตัวเนี้ย มันยิงไม่โดนว่ะ
เออมันยิงไม่ค่อยโดนนะ
<laughs> ไม่โดนสักนัดเลยไม่โดนเลยโดนด้านข้างหมดเลย
มันกระจอกไง tracking มันต่ำเงี้ย
แท็กกิ้งต่ำ
โอ้ถ้าจะสุ่มแล้วเปลี่ยนขนาดนี้ก็กดเลือกเถอะ <laughs>
ห้องไหนเนี่ยโอ้ห้องสะพายเหรอ
ที่มันเจาะข้างบนได้ปะ
อีลา
แคมละ บนหัวมันมีรูอยู่รูมั้งจำไม่ได้แล้วว่ะเออม
มี
ี
สองรู
ถ้าอยู่ตรงกลางก็อยู่ฝั่งซ้ายมือตรงหน้าทางเข้าชั้นหนึ่งมันมีรูอยู่บนหัว
ดูอะไรครับ
ดูเยอะ
มันมีสองรูเลยตรงเนี้ย
ไหนวะ
หรือเปล่าวะ อ๋อ อะไรเหรอพี่ท็อป
mark เร็วๆ mark เร็วๆ mark รูเร็ว
mark แล้ว อยู่มันอยู่ฝั่งเนี้ย
ๆมีอีกรูไม่ใช่เหรอ
รูอ่ะผมดูก่อน รูอยู่ไหนวะ อีกรูอยู่นี่อยู่ข้าง object โอ้โหอยู่ใต้ห้องตัว object เลย ไอห้องฉายอ่ะ โอเคเรียบร้อยไม่ น่าเหลืออะไรแล้ว พี่ท็อป reinforce เหลือป่ะ
เหลืออันหนึ่ง
เนี่ยพี่ เดี๋ยวพี่จะไปแปะข้างบน
แปะหมดแล้วไม่ใช่หรือข้างบนอ่ะ
ไหนแปลกไหนไหนฮะ
นั่นไงเข้ามาทางนั้นกันเพียบเลย
ออกไปอีกอันนึงก่อนฮะ แอบไว้ตรงนี้ดีกว่า
อืม
<laughs> โหวางตรงนี้เลย
ยิงกี่ทีถึงจะตายอ่ะ
หลายที่อยู่
อ๋อชิบหาย <laughs> ตายเลย
เอา ลองยิงไปกี่นัดอะ
จะยิง ประมาณ3 นัดตาย
เห็นตัวนะ
เฮ้ยยิงพี่ทำไม อ๋อโดนใช่ไหม
มันยิงไม่ใช่เหรอ
อะไร
มันยิงเหรอ
มันยิง
ตาย
ข้างบนเนี้ยข้างบนเนี้ยมาตัวหนึ่ง
อีฟฝั่งนี้ยังไม่มีใครนะนู่นนู่นตรงอากอสนู่นเข้าตรงนู้น
ผมเข้าแล้ว ผมเข้ามาสองตัว มีน็อกกับฟินก้ามั้ง
มีนี้ด้วยนะไอหญิงมา
เฮ้ยเจอแล้วอีฟอยู่นี่
ทางนี้
อยู่ข้างหลังเนี่ย
ขับลมอ่ะ
น็อกตัวเดียว แม่งยิงกล้องกูไปแล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้
พี่ท็อปมันยังเล็งมาตรงหน้าประตูนะ สวย รอหมด
ไอ้เหี้ย
หัว แล้วก็หัว
โดนพอดีเลย
มันไม่มีตัวเจาะมันเข้าไม่ได้
ดีดเข้าหัว
เจาะ ไม่มีเลนฟอสเจาะกันสักคนหมด ตายนะ
แดกอร่อยอร่อย
เหมือนมึงแบบล้วงทั้งแขนอะ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยจอร์จ
ไม่เอามันจะหมดแล้วนะ
โอ้โหสุดยอด
มันต้องกรอก
อ้าปากแล้วเทลงมาเลย
ข้างล่าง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 
เขาเดินออกข้างล่าง ห้องเดียวกัน
มีแทชเชอร์
เฮ้ย
ครับ
เชอร์บ้าอะไรอยู่ฝั่งนู้น
<laughs> มิวอ่ะ
ไม่ใช่แทชเชอร์ไอ้ขับขัน
อ๋อครับขันนะ อ้าวอีฟ แล้วมึงจะออกไงอ่ะ
ออกได้โดดขึ้น
ไปละ
ไหนลองโดดดิ
ก็กูโดดขึ้นไปรอบนึงแล้ว
อ๋อเหรออ๋อตกใจนึกออกไม่ได้ มี อีฟ
เคลียร์ห้องก่อนไหม
มันมาปิดแล้วเนี่ย ตรงนี้ยิงได้ปะ
อุ้ย โอ้ยแม่งเกือบ
เฮ้ยโดนอะไรวะ-10
อีฟอีฟอีฟ
โดนกู
ตรงไหนตรงไหน
หน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยในห้องจอดในห้อง
โอลิกโอลิก
ตาย
สวย
พี่บอกอะไรนะ
มีอีกปะ มีอีกปะ
ไม่ทันละ
เห็นตัวเดียวที่เดินมา
ตายไปแล้ว
อีฟมันตายไปแล้ว
เห็นเลเซอร์แล้วเห็นเลเซอร์แล้วแต่ไม่ทันไง
มี ให้มีโลมาเฮีย
โอลิกเนี่ยตายไปแล้วไหม
ใช่
เออไอตัวกอริลตายละ
โอ้มีแล้วก็มีนะอีกตัววิจิว
เมื่อกี้จะให้เจาะตรงนี้
ห้องครัวมีนะตัวหนึ่ง
ฮะมีอีกเหรอ
เนี่ยแม่ห้องครัวข้างล่าง
อ๋อข้างล่าง
มีวิจิวนะระวังนะ มีวาไม้ด้วย
ตามโดนลงล่ะจอร์ด อยู่ขวาจอร์ดมันวิ่งขวา
โอ้โหสองตัวดิห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยนี่มันวาไม้นี่หว่า
โอ้โหกูก็ตาย เรียบร้อยเลยเฮียโดนลูด
มี ไม่ใช่วิจิววาไม้เนี่ยเห็นหน้าดำๆนึกว่า
อ้าว
ไม่ได้กระโดดลงไปเลยอะ
หน้ากาก
เก็บกล้องพี่ท็อปไว้
มันอยู่ทางซ้ายของอันนี้อากอส
ที่ผมเห็นตรงนี้แวบๆอ่ะ
ลุกอยู่ข้างนอกนะตรงโถงอ่ะ
โอ้โหเต็มเต็ม
ระวัง มันน่าจะอยู่ทางซ้าย
ตาย ลุกกับวาไมอยู่น่าจะอยู่ข้างนอกเปล่าวะเอาเข้ามาแล้ว
ทางซ้ายน่ะทางซ้ายของตัวประกัน เอ้า
อุ้ยพี่ท็อปขวาโอ้โห
อ๋อเฮ้ย
วาไมไงยังอยู่ข้างนอก
เมื่อกี้ทำไมแสงกระสุนมาจากทางซ้ายวะ
นี่ไงนี่ไงลุกนี่ไงมีด้วยไงหลังตัวประกัน
อ๋อมันยิง
ผมนึกว่าคุณท็อปจะล็อกทางยาวไว้ให้
โดนลูดปืดเลย
ว่าจะอีสีไง
มันต้องเล่นตัวนี้
อีสี่คืออะไร
สี
ดูหน่อยเฮ้ยโอ้โหคนจริงว่ะเฮ้ย แต่เจาะข้างนอกไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่เจาะข้างในเลย
จ่อตัวประกันเลย
วัดดวงเอานะ
อย่าไปกลัว
วัดดวงเอาเลย
เออวัดดวงเลย
ต้องเจาะ ลงไปกลางหัวตัวประกันด้วยนะ
เออ
เยี่ยมเลย
สุดจริงคนนี้
เยี่ยมจริงๆ
ตัวประกันมันจะได้เอาหัวหม่งระเบิด
เฮ้ยแซนคิงโดนแบน
เออ
ยังไม่ได้เข้าเกมเลยใช่ไหม
ดีว่า
ข้างบนน่าจะ
เออข้างบนถูกต้อง เฮ้ยหลบหลบโอ้โหพังเลยกูไอ้เหี้ย เหลืออีก3ตัว แท็กมาให้ได้
อุ้ยเอ้าตันอ๋อ
อ่า
ไม่ตัน
ฮะโดนมันตันได้ด้วยเหรอ
ไม่โดนไม่มีทางไป
อ๋อติด
เก็บโดรนไว้เล่นด้วย
ปัญหามันอยู่จอ
หาคุยอะไรไม่เจอแล้วเสีย
เออแอบไว้ข้างหลังมันก็ยิงไม่ได้ละเฮีย
โดนคือมึงเก่งอ่ะบอกเลย
เฮ้ยว่าด้านใหญ่รถยิงเก่งมึงออกไปทำไม
กูนึกว่ามันไปมันจะอ้อมมายิงตรงนี้
พัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงอะไรมา
กู เฮ้ยซ้ายมือเข้าได้เนี่ยอีฟไปเข้าทางบอสได้ไหมเจาะได้เลยเนี่ย
เออ
เข้าประตูซ้ายมือเจาะได้เลย แต่ห้องนี้ต้องเดี๋ยวต้องเคลียร์ให้หน่อยฮะ โอเค
อึ๊บโอ้โหไม่ถึง
เออมันปิดไอ้นี่ให้เราพอดีเลยเฮีย เจาะทางซ้ายเลย
พร้อมเลยฮะ
ก็ไปเผาฝั่งนี้ดีกว่าไหม นี่เผาก่อนไหม
ให้เผาเช็คเหรอ
เอาไม่ต้องละไม่ต้องละถ้าอีฟยิงไม่ต้องละ
เฮ้ยจอร์จยิงเจาะประตูนี้ได้ไหมขวามือกำแพงอะ
เดี๋ยวเอาโดรนไปดูก่อนเอาโดรนไปดูข้างในก่อน มีข้างในมี เจาะได้เดี๋ยวกูเจาะให้ เอาไม่ทัน
เอมอมันจะพังวะเนี่ยนะ กูใส่นะ
เก็บก่อนก็
เออ
นัดเก็บเคมอดิ
ฮะ เออเก็บละ
จะพังป่ะถ้ากูแปะเนี่ย
กดเลย ท็อปบันไดล่างไม่มีเหรอ อะไรอ่ะยิงทะลุเข้ามา ขวามือนะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
ตรงนี้ข้างในตัวนะ
อยู่ทางยาวพี่ท็อปอยู่ทางยาว พังแม่งจอร์ดกล้องอ่ะ
พังแล้วพังแล้ว
เฮ้ย โอ้ยยิงไปตั้งหลายทีแม่งไม่ตาย
โอ้โห ยิงโดนหัวลุกแม่งไม่ตายเลือดเหลือขีดเดียวเนี่ย
หายแล้ว
อยู่ตรงตัวประกันเลยเนี่ย ซ้าย
ผมแม่งไม่ตายสักตัว
โอ้โห
โอ้ยจอร์ดลุกแม่งยังไม่ตายเลยเนี่ย
ที่มันดาวอ่ะ โอ้ อะไรวะ ขวามันทะลุออกมาได้นะไอ้ที่เราเจาะ
เอออย่าให้มันตีวงนะอีฟ
ที่ห้อยอีฟแมงมุม
นะ
นั่นนะ
สวย
เออไปทางนั้นก็ได้ระวังนะ
โอ้โหเต็มหัว
อะไรวะ
เออแม่งโดนรูดหมดเลย
แล้วกูยิงมันคือไม่ตายด้วยนะเนี่ย
กูยิงลุกไม่ตายอ่ะเมื่อกี้เลือดเหลือขีดเดียวเนี่ยเมื่อกี้ใส่ยิงตรงหัวแล้วเนี่ย แย่เลย
5-4 ปีกลัว
อะไรวะ
ผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ย ยิงล้มอย่างเดียวเลย
เปลี่ยนเป็นแฟต
เดี๋ยวผมมาทางนี้ทำไมวะเนี่ย
ที่เดิม
เอ้าห้องเดิมเลยเหรอ
ใช่
มันกันชนะทำไมมันได้กันห้องเดิม
ซ้อมข้างบน เหมือนเมื่อวานก็สุ่มได้ห้องเดิมชนะ
มันแมตช์พอยต์มั้ง
มาแล้ว โจทย์มา
突入まで10秒。5秒。人質を確認。回収作業を開始する。
マグチェンジよ。
มีตัวอยู่ข้างบนชั้นสองเนี่ยหัวพี่ท็อปนะมีใครไม่รู้ เฮ้ยโดนพังเลยเนี่ย ออกไปดูใหม่กันเอาไปดูซิ เฮ้ยมีพี่ท็อป ตายป่ะพี่
ไม่ตายไม่ตาย
มันถอยไปยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออเข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอ้ไม่ถึงอีกแล้ว
チャージセット中。起爆。
กล้องพี่อุ้ยพี่ในห้องนอนซ้ายมือไอ้เหี้ยนี่นี่เอง สวยสองตัวนะ
向こうで会いました。いけるわ。
Buddy joined your channel.
ฮัลโหล
ครับ
โอเค
อ่ะแฮกกล้องแล้ว ในกล้องมีห้องปะ
กำลัง
ในกล้องมีห้องไหม
ในกล้องมีห้องกล้อง
มีอยู่ตรงผมตัวนึง
กล้องแตกหมดเลย เห็นแล้วก๊อตมานั่งอยู่หลังตัวประกันข้างเตียงอะ
ของโน้น
敵オペレーターはあと一人だ。
สวย เรียบร้อยเกมใช่ไหมก๊อตมันอยู่ข้างหลังใช่ไหม
หลังเตียงอะตรงเตียง
เหรอ
อ๋อไม่ใช่ตรงโซฟาไอ้ตรงเตียงแสดงว่าตาย
ไอ้ตรงเมื่อกี้หลังตัวประกันเห็นหัวแวบไง
หลังตัวประกันตายแล้วผมยิงมาแล้ว
อ้าวผมปีนแล้วมันไม่ระเบิดแล้วเหรอไอเนี่ยไอของ
ไม่
มันต้องยิง
ต้องยิง
อ๋อต้องยิง
โอโยฮามะ